ชื่อเสียงในวงการดนตรีกว่า 30 ปีของ Loudness วงเฮฟวี่เมทัลรุ่นบุกเบิกจากประเทศญี่ปุ่น ทำให้พวกเขาได้รับเชิญไปเปิดการแสดงในสหรัฐมาแล้วบ่อยครั้ง แต่โปรแกรมทัวร์อเมริกาในปีนี้ต้องถูกยกเลิกทั้งหมด หลังจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสหรัฐไม่อนุญาตให้เข้าประเทศ และส่งตัวกลับญี่ปุ่นในวันถัดมา ตามกำหนดเดิม Loudness ซึ่งนำวงโดยอากิระ ทาคาซากิ ยอดมือกีตาร์ชาวญี่ปุ่น มีแผนแสดงที่คลับในเมืองชิคาโกในคืนวันพุธที่ผ่านมา แต่เมื่อทีมงานมาถึงสนามบินชิคาโกในวันอังคาร
俺のことをお前ら聞いてたらええんや、俺はもうプロデューサーやから、俺がこの現場では俺が一番偉いんや、
พวกเขากลับถูกกักตัวที่สนามบินเป็นเวลา 3 ชั่วโมงจากปัญหาด้านเอกสาร โดยบริษัทเอเจนซี่ของวงชี้แจงว่าที่ผ่านมา
的なそういうモテ方してたんで、
Loudness มาเปิดการแสดงในสหรัฐ
まあ俺らもちょっと
โดยใช้เพียงหมายเชิญจากผู้จัดทุกครั้ง
感情的になることも何回かありましたよね。
แต่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเรียกตรวจวีซ่าเป็นครั้งแรก จึงไม่ได้เตรียมวีซ่ามาด้วย และต้องเดินทางกลับประเทศ และยกเลิกทัวร์ทั้งหมดในสหรัฐ เจ้าของคลับในเมืองชิคาโกต้องคืนเงินให้กับแฟนเพลงที่ซื้อตั๋วไปแล้ว กล่าวว่าตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศ นโยบายตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวดทำให้โอกาสเปิดการแสดงในสหรัฐของศิลปินต่างชาติที่ไม่ใช่นักร้องระดับซูเปอร์สตาร์มีความยากลำบากกว่าในอดีตอย่างมาก ปัญหาดังกล่าวเคยเกิดขึ้นกับเทศกาลดนตรี South by Southwest เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยศิลปินอินดี้จากต่างประเทศถึง 7 รายไม่สามารถร่วมเทศกาลได้เพราะปัญหาด้านวีซ่า โดยศิลปินที่ถูกส่งกลับบ้านส่วนใหญ่ถือวีซ่าประเภท B1 ซึ่งเป็นวีซ่าสำหรับผู้เดินทางมาทำธุรกิจในสหรัฐเป็นการชั่วคราว แต่วีซ่าที่ถูกต้องสำหรับนักดนตรีต่างชาติคือ P1 ซึ่งเป็นวีซ่าที่ออกให้กับนักกีฬาและศิลปินต่างชาติที่ต้องการเดินทางมาเปิดการแสดงในสหรัฐโดยเฉพาะ